ประกาศ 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 ไผเห็นโทรศัพท์แด่ โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์น้องบุตรเห็นอยู่บ่ ไผเห็นเก็บมาคืนส่ง คักบาดนี้ มาพี้น้องบุตรเอ้ย น้องบุตร มาพี้ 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 ตอนเจ้ามาแจกอยู่นี่ยังเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ ไปเสียตอนใดซะบัดนี้ ฮะ
ประกา
ศ ประกาศ ประกาศ ไผเห็นโทรศัพท์แด่ โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์น้องบุตรเห็นอยู่บ่ ไผเห็นเก็บมาคืนส่งให้เด้อ เห็นบ่ โทรศัพท์เสียเครื่องหนึ่ง ฮะ ผู้ใดเก็บได้บ่ ผู้ใดเก็บได้มาคืนเด้อ ของน้องบุตรเด้อ โทรศัพท์น้องบุตร คักบาดนี้ มาพี้น้องบุตรเอ้ย น้องบุตร มาพี้ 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 ตอนเจ้ามาแจกอยู่นี่ยังเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ ไปเสียตอนใดซะบัดนี้ ฮะ
ห
ายคักบาดนี้ โทรศัพท์เสีย ผู้ใดเก็บได้มาส่งคืน ลองโทรหาเบิ่งหา เบิ่งก่อน ลองโทรหา เบิ่งโทรหาก่อนแป๊บหนึ่ง
มีเฟซบุ๊กแล้วบ่
เออ บ่มี เฟซบุ๊กบ่มี เจ้ามีเฟซน้องบุตรบ่ มีเฟซน้องบุตรบ่ โทรหาเบิ่งหา โทรศัพท์เหี่ยแหละ <laughs> โอ้ยเนาะ
บ่ได้เปิด เน็ตก็บ่ได้เปิด
เดี๋ยวให้บ่าวจันโทรก่อน เปิดเสียงอยู่บ่โทรศัพท์ เปิดเสียงอยู่บ่
แถวนี้แหละเขาเราอยู่
วันไหนก็วันไหน ไหนคือตัวนั้นไหนเอา
เอา คนบ้านเดียวกัน พอได้เห็นเก็บได้ก็มาส่งกันเด้อ โอ้ยเนาะเพียอยู่แท้พี่ประจัก
บ่ได้ไปใช้อยู่นี่อยู่นี่เราอยู่นี่ บ่ได้มือขึ้นเลย
บ่ได้ขึ้นเทิงเนาะ
โอ้ย วันนี้แล้วก็อยู่วันนี้ก็อยู่
โอ้ย
เจ้าเบอร์
เจ้า ฟังเอาไป
โทรหาเบิ่ง
แม่นบ่จับมันโทรอยู่
tôi con rủ mình rồi cứ có nó bọc bọc
เดี๋ยวมาอยู่บ่
เจ้าล่างถ้วย เจ้าแลนมาแจกเสือ
โทรก็ติดอยู่บ่ โทรก็ติดอยู่บ่ ล้างมึงจะว่าลืมบ่ล้างถั่วจัก <laughs> โอ้ยเนาะ เสียเครื่องโทรศัพท์เสียกับพอแห้งแล้วเนาะ
แล้วกันเที่ยวอยู่คุณบอลลานทัวบ่เที่ยวแล้ว บ่มีไฟไป
โอ้ยชาติเนาะ
ลืม
พุ่นค้างเฮือนพุ่น โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแม่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยมานี่มานี่ มานี่
ลูกเอ๋ยตั้งแต่คาเครื่องนี่แหละ
อย่ามาตก
มานี่เบิ่งแสสิใส่นี่ พอเอายืมแสในไปตีลูกใจ
ไปไหน ไปอยู่เฮือน
โอ้ยคิดว่าเสียอยู่นี่โอ้ยบ่คักแล้วเนาะ
เห็นนึกว่าเราเล่นมาโห
นะ
บ่ได้เห็นถือยังมาว่ะ
เออ มาบ่ให้ชื่อโทรศัพท์เสีย มานี่เบิ่ง โอ้ยเนาะ เออ ลืมบ่ ลืม โอ้ยสาด
ที่นี่คือบ่เห็นถือยังมาว่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตกใจเบิดข่อยก็ได้ โทรศัพท์เพิ่นก็
กระเป๋าว่าเอากระเป๋า ใส่ข้างไว้โลด
ปล่อยหอยคางไว้โลด มันเฮียได้โทรศัพท์เนาะ
บ่คอยก็จกกระถกทักนี่เอ้า
อ๋อ
ไปกระชิดกันไม่ได้
ในตู้นะจนจกไอ้จนจกทงให้เบิ่งเลย
กันนี่เข้ากระทับ
อ๋อ อ๋อ
ยากกันเฮ้ย
ฮบกันไม่ได้
อ๋อ
ได้มีกระเจ็บจะก็โตนี่
ถึงได้สอกเขาเนาะ
ไม่ได้คิดดูเลยคุณเฒ่า
จังหน่อยบ่ได้สนเด้เนาะ ลูกเนาะ
คนเฒ่าเด็กน้อยย่องก็ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยมันบอกว่าฟังล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ บอกว่าฟังกันแล้ว มีแต่ว่าโจ้สนิก่อนไปหมู่บ้านอื่นก่อน
บ้านอื่นบาดนี้
แม่น
จนเบาเลย
แม่น
ในรถนะจนสิเบิดเลย
ของพระอาจารย์แล้วว่าแล้วก็อดแจกบ่ได้พี่น้องผู้นั้นผู้นี้ก็บ่ได้ผู้นั้นก็บ่ได้ผู้นี้ก็บ่ได้แล้วก็แจกจนสิเบิด
แจกจนสิเบิด
พระอาจารย์แล้วก็โอ้ยเมื่อย
ยังเหลือสำได้บาท ยังเหลือสำนี้นะพ่อเนาะ ไปหมู่บ้าน น้องนก
น้องนก
พี่น้องเอ้ย
ไปหมู่บ้านน้องนกก็เบิดแล้วเนี่ย
ไปหมู่บ้านน้องนกก็เบิดแล้วเนาะ
สามียังอยู่สามถุง
โอ้ยังเหลือสามเนาะครับเนาะ โอเคหมู่บ้านน้องนกพุ่นละเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ คนก็พากันเอามือเมียนมาแล้วแหละ
ครับแม่นแหละไปหมู่บ้านนี่ก็จะเบิดแล้ว เพราะว่า อยากให้เละไว้แน่เพราะพระอาจารย์เพิ่นฟ้าวกลับเพราะว่าบัตร
เดินทางมื้อนี้
บัตรจะเบิดอายุมื้อนี้
เบิดอยู่แล้วมื้อนี้น่ะบ่ยากดอกแป๊บเดียว เข้าไปหมู่บ้านน้องนกก็เบิดแหละ
เพราะว่าย่านหมู่บ้านยังเหลืออยู่ประมาณรถเดียวห้องหมดละ
ครับ
ของขึ้นเป็นเขาเอาพัก
ครับ ไปบ่ออกบ่เดินทางบ่เพราะว่ามันยันมันอันนั้นแหละมัน
เนาะ
11 โมงแล้ว
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะสมมุติเด้อเดี๋ยวอ้ายพาอาจารย์ไปแจกเครื่องต่อก่อนเด้อ ฝากเบิ่งสร้างเบิ่ง หาข้าวหาน้ำเพิ่นกินแล้วบ่ เด้ออ้ายไปก่อนเด้อเดี๋ยวสิเข้ามาหาใหม่บัดละ
โอเคไป
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางก่อนไปก่อนเด้อ <laughs> ไปก่อนเด้อพอเด้อไปแจกเครื่องต่อก่อนเด้อโดยไป พระอาจารย์ก็เอาเครื่องให้ทาง แม่นุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องของเสื้อผ้าหน้าแพร ให้กับน้อง จันเด้อเพิ่นสิแวะเฮือนนี่ก่อนบ่ ไปแวะเฮือนนี่ก่อนก็ได้ไป แวะนี่ก่อนเนาะ เอาเครื่องของให้ อาจารย์ถ่ายเทิงกันเลยครับเด้อ หรือว่าสิร่วมกันก็ได้ครับ เฮิบเฮิบเฮิบ นะพระอาจารย์ เฮือนน้องหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ พระอาจารย์ฮู้อยู่บ่ครับน้องหัวเพิ่นครับ
โอ้อยู่
น้องจัน
เดี๋ยว
เด้อ
มันมีหยังอยู่
เบิ่ง
ผ้ามันก็ผ้าไหม
ครับ
พอคมพอดีนะรุ่นนี้วัยรุ่นเด็กน้อยใช่
ครับ
มันได้เฮือนใหม่เด้เนาะ
ครับผมนี่แหละเฮ็ดเพิ่นน้องห้องน้ำกับแม่นเบิดครับ
ผ้ามีแต่ผ้าใหม่ก็เจ้ายังไม่ได้ใช้
อ๋อโอ้ยังเสือใหม่เลยนี่ให้เพิ่นไว้ให้ลูกหลานเด้อแม่เด้อ
มันเชื่อวัยรุ่นมันโตบ่ใหญ่นะคาดเอาไว้แล้วเด้ มีโตน้อยๆพอดีเลย
อ๋องามส่ำเนาะ
แม่น
อ๋อนี่
มีเสื้อซ้ำนี่แหละไอ้นางชุด
พอดีน้องหัวน้องจันแน่นี่
เอา
ครับนี่เสือใหม่มันงาม
ผ้าถุงผ้าห่มมีบ่มีผ้าห่มบ่
<laughs>
ฮะ
บ่มี
บ่มี
โดย
นั่นให้ไปคืนหนึ่งเสื้อเอานี่เอาไว้ไม่ใช่หยัง
โอ้ยใจ
เดี๋ยวเบิ่งมันมี
ครับ <laughs>
อีนางนี่ตุ๊กตาไอ้นาง
ป้าป้าไปเอามาจาก
ไปเบิ่งก่อนเบิ่งเครื่องก่อน เบิ่งเครื่องนะครับจานก่อน ตัวไหนครับตุ๊กตาบ่ เอาน้องจันไว้ใส่เครื่องใส่ของอ่ะ
เอาไป มันนี่มันขาดเอาไปลงนะ
นี่ตุ๊กตานี่ครับ
บ่แม่นบ่
นี่
เออให้นางตัวหนึงตัวหนึงผู้ใหญ่มากอยู่บ่
นี่เล่นตุ๊กตาบ่
น้องนี่น้องหยังก่อน
น้องจันครับ
อาจารย์
น้องจันจันมานี่
หัว
ใส่เครื่อง
มาแต่ไส
ฮะมาแต่ลำมันต้น
เอ้า
เลยได้ทั้งชุดไปเลย
ครับ
บ้านเขาว่าแจกมันแจกแจกกันหมดอีหลีเลย
แม่นครับสิไปหมู่บ้านน้องนกกับเบิดแล้วนะครับ
เออหมดไปหันไป
ครับ
แจกหมดละเดี๋ยวมาใหม่
แม่น ครับครับเพราะว่ายังอยู่วัดยังหลายอยู่
กินอยู่บ่เขามีหลายบ่
มีอยู่เขาเป็นมีอยู่พอได้กินอยู่
ข้าวสารเพิ่น
ครับ
จะได้เพิ่นผู้บ่าวเฒ่าคือยังบ่เบิ่งดูแลผู้เทคแค่ผู้สาว
<laughs>
หลายเลยแถว
อ่า
สร้างตัดผมมาเลย ปานถอด เออถอดนี่แล้วมัน
ครับเบิ่งเขาของพอจะแบ่งให้ทางน้องหัวอีกครับน้องหัวอีก
เพิ่นเอาไปให้น้องนั่นกิน
หัว ไปฮับเขาน้ำพาอาจารย์เพิ่น
บ่มีเงินเงินก็เบิดเติมค่าน้ำมันรถก็สิซื้อขนมเดี๋ยวจะค่อยนั่นสิผ่านมาเลยอยู่
ครับ ครับครับได้ครับ
เดี๋ยวสิมาบอกพ่อบ้านเดี๋ยวสิมาตั้งวัดอยู่นี่ข้างในพุ่น
ครับ
มาหน่อยไปแล้วล่ะลูกตาสิไปแล้วเด้อบัดนี้ผ้าห่มมัน
กินข้าวกินน้ำก่อน
โอ้ยบ่เอาดอกแต่บ่บุญที่บ่ได้กิน
บ่บ่บ่ไปเป็นยังไปพาเพิ่นไปเวียกก่อน
เออไปไปอยู่ดีไม่แห้งเด้อ ป้าเพิ่นได้เงินงามแต่ละเออ
แมนแมนได้เงินงาม
ให้ดูมันขยันกตัญญูอย่าเฝ้ามีผัวไว้หลาย
โดย
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อแม่ไปก่อน
โดย
เดี๋ยวบ่าวบุญสิหาให้แต่คนดีๆเรื่อย
ครับ <laughs> ไปเด้อไอ้ายพาอาจารย์มาไปหาแจกเครื่องแจกของก่อนเด้อ
โดยขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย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 โอ้ได้หลายเติบเนาะพระอาจารย์มันแวพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้มาแล้วบ่เห็นไผก็เลยกลายเลย
อันไปตัดลำมันต้นมาชิปุมัน
ตะวันตก
อยู่ใช่สวนไหน
อยู่สวนนาบางอยู่สวนน้องหันใกล้สวนน้อง
น้ำมองคุณกดไป
แม่
เด้อสบายดี
โดยสบายดี
ไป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 พี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวแล้วบ่
ยังทันได้กินข้าวแต่เช้า
ไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวยังให้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะครับครับครับไปพี่น้องเอ้ยเดินทางบ้านนอกนกนำกัน ไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ้านนอกนกนำกันพี่น้องโอ้ยเนาะอ่ะพระอาจารย์พระอาจารย์
เฝ้าพระอาจารย์โอ้ยอยู่ทางล่างโพ้นพระอาจารย์ สบายดีนะครับเด้อ
ครับ
โอ้บวนเนาะ
ม่วนบ่ครับ
ทำความรู้สึกเพิ่นว่าอาจารย์
เป็นอะไรครับ
บรรยากาศ
มาแจกครั้งแรกบรรยากาศ
มวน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 ขนาด
มันอาจสิแบบว่า
เห็น
ก็เจ้าบ่ได้เรียนแถวเรียนหยังในเด้อครับเด้อบ้านนอก
แล้วก็ลิตนนะ
ครับ
ลิตนเขาเจ้าก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
ธรรมดา
ต่างคนต่างอย่างได้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิแบบคึกคืนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางพระอาจารย์แจกอยู่ไทยเนี่ยคือกันว่าคืออยู่ลาวครับ
ก็แบบเดียวกันนี่ละ
ยากคือกันบ่ครับ
นกเอี้ยงกินหมักให้แล้วเจ้า
แซวๆแล้วเนาะครับเนาะ
ก็เป็นบางบ้าน
ครับผม
บางบ้านบางบ้านก็ธรรมดา คันเฮาแจก
อันนี้ อันนี้นะ
แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ละ
ครับ
อยู่ใส่คือกันล่ะเพราะว่ามันก็ต่างคนก็ต่างอยากได้เนาะ
ครับ
ก็ธรรมดาก็บ่เป็นหยังคือว่าเฮาให้แล้วนะเฮาเตรียมใจให้แล้ว
ครับ
ถึงที่ว่าบ่ทั่วถึงก็ได้ก็ดีคือกัน
ครับ
ไปนะก็ได้ทั่วถึงอยู่ดอก
ทั่วถึงทั่วถึงมื้อนี้
เบิ่งแล้วก็ทั่วถึงเยอะ
พี่น้อง
ว่ามันก็หลายเนาะเฮียนหนึงเฮียนหนึงก็หลายคน
หลายเฮือนหนึ่งก็หลายคน
ผู้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนี่นะ
ครับ
ก็หลายคนนะเฮียนแล้ว6 7คน8คนนะ
ครับ
ผู้หนึงได้ผู้หนึงได้ได้น้ำกันนะ
เฮือนหนึ่ง 7-8คน เพิ่นมา
เอาไปใส่น้ำกันนะแต่ละเฮียนแต่ละหลังคาก็ได้
ครับ
ก็ดีใจ ที่ได้มา ทีมงาน ให้นำทีมมาเนาะ
ครับ
ครับผมดีใจนะครับเนาะได้มาเห็นกับตัวเอง ครับ
บ่าวลาวเนาะ
ครับ
ครับผม
บ่าวลาวสตูดิโอ แล้วก็บ่าว บุญสาละวัน
ครับผม
ครับผม
แล้วก็พ่อบ่าวจันทร์พร้อมมื้อนี้
ครับพ่ออาจารย์พร้อมเนาะ
ครับผม โอ้พระอาจารย์เรา
บ่าวจันทร์นำ
ติดตามเบิดทุกคนเลยนะทีมงานนี่พี่น้อง
ก็ติดตามทุกคนแหละ
ครับ
ติดตามทุกคนเลยในทีมงาน10กว่าบุเนาะ
ครับผมแม่นแล้ว
เอาไปติดตามหมดทุกคนอยู่ได้เบิ่งทุกคลิปนั่นละเบิ่งทุกคนแต่ว่า
โอ
บ่ได้คอมเมนต์
้ ครับผม
จะบ่ได้คอมเมนต์เพราะว่า เฮาก็อยู่ในเพจนี่ก็บ่อยากคอมเมนต์อิหยังหลายนะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
บ่จำเป็นนะ
ครับ
ถ้าเบิ่งให้ทุกคลิปเบิ่งให้ทุกคน
ครับ
ครับผม
ที่ในทีมงานของเฮา
เขา จะถามอาจารย์ ชื่อเพิ่นชื่อเขาจะถามอะไรนะอาจารย์
ก็ดีใจ ดีใจที่ได้มา
เขาจะถามพระอาจารย์พระอยู่จังหวัดใดครับ
ฮะ
พระอาจารย์อยู่จังหวัดใดครับ
อยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อ
อยู่บึงกาฬเนาะ
โอ
แม่น้เพราะว่าย้ายจากไอ้
แถว
อำเภอโพนวิสัยแล้ว
อื
ครับ
ในพรรษามึงหันอยู่อำเภอโพนวิสัย
ม
บัดนี้ย้ายมาจังหวัดบึงกาฬ
โอ้แถวหนองคายบ่ครับ
ย้ายหลังออกพรรษาแล้วบุญกฐินแล้วก็ย้ายมาอยู่ ทางจังหวัดบึงกาฬแล้ว
ใกล้ใกล้กันกับมานั่นบ่อันเวียงจันทน์อยู่บ่ครับ บึงกาฬนี่
บึงกาฬก็
อยู่แถวบุรีคำไซบ่
แม่นแม่นหม้องที่เขาสร้างสะพานใหม่นะ
เนาะบุรีคำไซเลยเนาะ มองสร้างสะพานใหม่
บึงกาฬ
อืม
เพราะว่ามันเป็นอำเภอโซ่วิสัย
อืม
หม่องอยู่นะอำเภอโซ่วิสัยจังหวัดบึงกาฬ
โอ้ครับครับเพราะว่าสะพานใหม่อยู่ฟรีเนาะ
แม่นสะพานใหม่
ตรงข้ามกันกับ
ก็เปิด ใช้เรียบร้อยแล้ว
แขวงบุรีคำไซอยู่ฝั่งลาว
ข้ามทางนั้นก็ได้จะไปทางแถวบริคำไซ
ชื่อพระอาจารย์แนวไหนครับชื่อพระอาจารย์
ฮะ
บอกได้ไหมครับพระอาจารย์ชื่อว่าไหนครับ
สุริยา
สุริยา
โอ
สุริยาสุ้ริยาศรีวิเศษนะ
สุริยาศรีวิเศษนะพระอาจารย์สุริยาศรีวิเศษ
ช่องเฟซกับสุริยาศรีวิเศษ
ครับ
อาจารย์สุริยา
ช่อง YouTube กับสุริยาผ้าทั่วบุญ
ครับผม
อ๋อ
สุริยาผ้าทั่วบุญซอยพักดันนะเด้อ
ครับ
เป็นคลิปใหม่ๆดอก
ครับ
สร้างใหม่ๆอยู่
ครับ
บ่ทันได้อีหยังดอก
ครับผม
ครับ
ในการช่วยเหลือนี่ละ
ครับ
ในการช่วยเหลือมาในสายบุญละ
ครับ
แจกสิ่งแจกของ
ครับผม
ครับ
ทั้งไทยแน่ทั้งพี่น้องฟังทั้งพี่แน่นี่นะ
โอ้ สาธุครับ
สาธุบุญนำกันนะครับเด้
มาได้ 3-4 เที่ยวแล้วล่ะมาฟังทั้งพี่
อ โอ
อืม้
3-4เที่ยวแล้ว
รอบนี้มาไกลสุดเนาะครับเนาะ
แม่น
มาฮอดเซโปนชายแดนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับ
ปีกายนี่บ่ได้มา ปีกายเพราะว่าบ่มีรถพามา
อืม
ปีก่อนเนี่ยมาอยู่ ปีก่อน้
โอ ครับผมครับผม
มาก็บ่ทันฮอดทั้งทีดอกมาฮอด แถวไอ้ เมืองแก่งกอก
อ๋อ เมืองจำพร
เมืองจำพร
เมืองผมนี่แหละครับ
แถวแก่งกอก เมืองจำพรเนาะ
ครับผม
แถวชลบุรี
ครับ
เมืองชลบุรีนี่
ครับผม
ก็ลงไปทางท่าแตง ไปทางพุ้นนะ
บ้านสาวทิพย์บ่ เคยไปบ่ บ้านสาวทิพย์
แม่น บ้านสาวทิพย์นะ
ครับผม
ทิพย์ชาแนลนะ เคยไป
ครับ ครับ
บ้านสาวทิพย์ชาแนล ติดต่อกันอยู่ตลอดนะ
ครับ
ทิพย์ชาแนลก็ได้
อ๋อ
นานๆที่ไปบ้านเพิ่นเที่ยหนึ่ง
พระอาจารย์เพิ่นมา ครับ นะ ครับ ครับ
มีโอกาสได้ไปทางนั้นครับ ไปแวะเพิ่นอยู่
ครับผม
ทิพย์ชาแนลก็ได้ เพิ่นมีโอกาสเพิ่นก็ไป เป็นบุญเป็นงานเพิ่นก็ไปพุ้นละหาท่านพระอาจารย์ธนกรนะ
ครับ
วัดป่า
ครับผม
ครับ
วิมุตตาราม
ครับผม
พุทธรักษาวิมุตตาราม อำเภอสว่างแดนดินนะ เพิ่นก็ไปมาหาแวะกันตลอด
อ๋อ
ในสายบุญของเพิ่น
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้นะ
ครับผม
โอเค พี่น้อง กำลังจะพาทางพระอาจารย์เพิ่นไปอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้อง ไปแจกต่อให้มันเบิดเนาะ เพราะว่าทางพระอาจารย์ก็ฟ้าว เพราะว่ามีเอกสารที่ว่าเฮ็ดหนังสือขาวมานี่ เป็นพ่อออกบ่ครับ หรือว่าเป็นพระอาจารย์
เป็นพาสปอร์ต
พ่อออก พ่อออกติ
อีกคนหนึ่งที่ว่ามีบัตรขาวมานะ ผู้ใดเนาะ ว่าเพราะว่ามันจะเบิดกำหนดมื้อนี้นะ พี่น้องต้องฟ้าวเร่งแจกเครื่องแจกของให้ทางเพิ่นเดินทางกลับเนาะ
แม่น
เฮาก็สิอยู่ที่ต่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้กลับเทื่อพี่น้องเอ้ย ทางอาจารย์เพิ่นกลับเพิ่นข้ามฝั่งไทยหั้นนะเนาะ เพราะมันก็มีรถของเพิ่นเองอยู่ ครับ เพิ่นก็เคยมาตลอดอยู่พี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นก็ได้ เพิ่นสิตอนมาตอนนั้นเพิ่นมาเองเนาะ เพราะเพิ่นอยู่บ้านสะแลว เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ให้ทางบุญพามา อยากให้มาเซโปน แล้วก็หมู่บ้านใดที่ยังบ่เคยเข้า ที่ว่าเพิ่นอยากเข้าคือนี่แหละ น้อง
หมู่บ้านน้องนก
บ้านน้องนกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเห็นก็ โอ้ ยังบ่เคยแจกอยู่หั้นจักเทื่อนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เลยสิพาเพิ่นไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา จะได้ก็ฝากติดตามรับชมกันคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บุญก็จะได้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน เดินทางคุยแล้วนี่ แจกหมู่บ้านนี่ก็พาทางพระอาจารย์เพิ่นไปฉันเพลก่อนได้เนาะ
แม่น
แลกจะว่าน้องนกพอดี 11 โมงครึ่งเนาะ ไปฉันเพลก่อน อยู่บ้านฮ้านแม่ค้าอารมณ์ดีหมดแล้วเนาะ
โดย
เนาะอาจารย์ ไป จ้า โอเค สบายดีเบิดทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบใจหลายสำหรับรับชมติดตามเป็นกำลังใจกันทุกๆคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ เดินทางไปกันเลยพี่น้อง ไป.